สวัสดีครับแม่บังอรคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่บังอรครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่บังอรเล่าคลิปให้ผม2งวดแล้วครับท่านผู้ชมครับเลขเข้าทั้ง2งวดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ งวดก่อนก็เข้า0660 ครับที่ฝันว่า
จ้ะ
มีคน
ได้เงิน 600นะ
ครับที่ว่ามีคนบอกว่าถ้าซื้อเลขกับเขาเขาจะให้
บาทละ 600
บาทละ 600เนาะ
นะ
แล้วคุณแม่ก็ให้แนวทางมาคือ6006ครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คุณแม่ฝันว่าได้เลข961เนาะแม่คุณแม่บอกว่าให้ตัดเล่นด้วยถ้าตัดก็91ครับเข้าเลข
จ้ะ
เลขล่างเนาะแม่เนาะ ครับก็ถือว่าฝันแม่นมากๆครับวันนี้ก็มีพี่สมเดชครับได้ฝากเงินมาให้คุณแม่บังอรด้วยครับผมก็ได้นำมามอบให้เรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่บังอรครับอวยพรให้พี่สมเดชนะครับผม
ขอให้ลูกหรือพ่อก็ไม่รู้แล้วนะ
ครับก็ให้
ขอให้ลูกหลานให้คุณ
คุณสมเดช
สมเด็จ
ครับ
ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยเยอะๆนะคะ
สาธุครับแมุ่
สาธ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับแล้ว คือแม่บังอรบอกผมว่าคุณแม่เนี่ยเนาะครับบอกว่าฝันต่องวดแล้วเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวให้คุณแม่เว้าเรื่องเล่าความฝันให้ฟังแหน่ครับคุณแม่ฝันเห็นอีหยังแหน่ครับในความฝันครับ
โอ้ยฝันว่าได้ไปจับกุ้งฝอย
ครับ
จับกุ้งฝอยจับเอาแล้วบัดนี้ปิ้งผัดกาด ปิ้งผัดกาดเอามือนี่กำออกกำจังสีดึงออกจังสีละ
ครับ
แนวย่านเนาะปิ้งเนาะ
ครับ
ก็มีเท่านั้นตัวฝันบ่ได้ว่าหลายแต่แป้ใส่เลขก็จักสิแป้ใส่เลขอันแม่ก็แป้ใส่เลข กุ้งก็เก้า
ครับ
ปิ้งก็แปด มือจับนี่ก็เป็นหาเอา985ละเนาะ
ครับ อ๋อคุณแม่บังอรฝันบ่ยาว
จ้าฝันบ่ยาวดอกจ้า
ฝันแค่สั้นๆ ครับอันนี้คือตีตามความเข้าใจของเราเนาะ
อ้าวอันแล้วแต่สิตีใส่เด้อเพราะว่าแม่นี่ บ่ฮู้มันมีทำนายฝันคือเพิ่นดอก
ครับครับ
ก็คือว่าฝันก็คือว่า ปิ้งก็แปด กุ้งก็เก้า
ครับ
มือก็หาจับออก
เอาแบบง่ายๆบ่ครับแม่
เอาแบบง่ายๆเท่านั้นตัว
ครับ
กันแล้วแต่สิแปลเอาละเนาะ
อ่ะ ครับแม่นๆครับ
กูฮู้จักดอกกูฮู้จักแปล
แม่แล้วสถานที่ที่คุณแม่ไปนี่จำได้บ่ไป
จำบ่ได้ดอก
ได้กุ้งอยู่ไส
จำบ่ได้
แต่เป็นกุ้งฝอย
เป็นกุ้งฝอยมันมีกุ้งหลายหลายกุ้งนั่น
ได้ อ๋อครับครับ
ก็เอามือ จับมันอันนี้โอ้ยอย่าเบิ่งขึ้นหลายเถอะเนาะ
ครับ
ก็ จับมาแล้วก็ปลิงกัดก็ย่านก็โอ้ยนอนในคนย่านปลิงอยู่แล้วเฮ้ยย่าน
ไอ้ปลิงกัดขาบ่ครับแม่
อีหลี กัดขา
ไอ้เลือดไหลบ่ครับแม่
เลือดไหลแล้วเนาะปลิงกัด
อ๋อ แล้วตามความเชื่อของคุณแม่บังอรนี่ครับเวลา เจอเลือดนี่ คุณแม่สิมีโชคหรือว่าบ่มีโชคครับ คุณแม่เคยฝันเห็นเกี่ยวกับเลือดบ่ครับ
บ่เคยเห็นนั่นล่ะฝันบ่เคยฝันเห็นน่ะ
อ๋อ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อว่ามีเลือด
ครับครับแต่รอบนี้คือเลือด เห็นเลือดตะของ
จ้ะ แม่น
อืมครับถ้าอายุของคุณแม่บังอรนี่ปีนี้เท่าใดแล้วครับผม
64อย่างโอ้65นี่ล่ะ64 65จะฮอดนี่ล่ะ
ครับ64ย่าง65 คุณแม่บังอรเกิดปีพศ 2503เนาะ2503ครับท่านผู้ชมเกิดเดือน
แม่น 03 พฤศจิกายน
พฤศจิกาถ้านับตามปีก็
แม่น
65แต่ ถ้านับตามเดือนก็ยังไม่ถึง
ยัง
ก็คือ64ย่าง65เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับบ่แน่อาจสิเกี่ยวกับ
คืออายุอันอายุแม่ก็ได้
ครับ
65 56ไปซั่นเนาะ
แต่คุณแม่มัก65แม่นบ่นี่ครับ
เอาก็เจ้าเว้าให้คิดเนาะอันว่า
ครับ
อาจสิออกนำอายุแม่ก็ได้คือวังหันยังออกนำอายุเนาะ
ครับ
อืม
6446
แม่น <laughs> แม่นอยู่
ออกแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะ ครับอันรอบนี้ก็เลยว่าคุณแม่ว่าเอา65ก็ได้
แม่น
แต่ถ้าว่านับตามปีมัน65แล้วเนาะแม่
แม่น
ครับก็บ่แน่เนาะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าปลิงกัดครับแล้วก็เลือดออกนำครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็คุณแม่ก็ได้กุ้งฝอยหลายครับคุณแม่บอกครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็คุณแม่ให้ตัวเลขคือ 985หางเดียวเนาะ
แม่น จ้ะ
ครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คืออายุเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ครับ คุณแม่ยกตัวเลขให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อันนี้ก็คือตัวเลขของคุณแม่บังอรครับ ก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูครับ985ระวัง685ไว้ด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลข9กับเลข6นี่สำคัญมากๆครับหลายงวดแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับสำคัญมากๆถ้าตัดก็จะเป็น98 95 85ครับอายุของคุณแม่ก็64ย่าง65ปีครับคุณแม่บังอรบอกว่า65เนี่ยคุณแม่ ชอบ
ค่ะแม่น
ครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับขอบคุณนะครับแม่แล้วไอ้งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดให้แนวทางกับ FC ไปตะของได้ซื้อบ่ครับ
โอ้ยบ่เคยเล่นเลขเนาะซื้อ10 บาทถือ10 บาท
โอ้ก็ยังดีเนาะ
<laughs> เฮ้ย จ้ะ
ครับครับไอเห็นบอกว่า
แต่ว่างวดก่อนบ่อันเนาะมันบ่ได้อันเนาะงวดก่อนน่ะ
ครับ อ๋อรอบนี้อันบ่ครับแม่
งวดนี้อัน
91อันหลายเนาะ
แต่ว่าถือลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อ๋อ
เลขล่างนั่น
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เมื่อกี้กำลังสิไปไสนะครับแม่ มาเจอกัน
สิไปขึ้นเงินรับไปหาเงินมาให้เขาต้อนหมู <laughs> เลี้ยงหมูหน่อยอยู่หันนั่นพอดีได้หัวอาหารตืมกัน
ครับ คือสิ เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินก่อน
จ้า
ครับครับเราบังเอิญเจอกันพอดีเนาะ
จ้า
ครับ
<laughs> ดีเลยจะพอเจ้าเนาะ
ครับคุณแม่ก็เลยมาได้เว้าคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้
จ้า จ้า
พิจารณาครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
เดี๋ยวถ้าจังไดโค้งสุดท้ายของคุณแม่บังอรเนาะครับผมสิมาติดตามให้อีกเที่ยหนึงครับเพราะว่าคุณแม่นี่ถือว่าเป็นคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชม ครับคุณแม่ก็ตีตัวเลขตามความเข้าใจของตะของอย่างเช่นในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฝันเห็นเลขเนาะแม่ก็เข้าเนาะ
จ้า จ้า
ครับแต่งวดก่อน ที่ว่า60นั่น ก็คือฝันบ่ได้เห็นเลขแต่ตีจากปริศนาในความฝันเนาะแม่
จ้า
ครับในโค้งสุดท้ายครับในงวดนี้ก็คืองวดของวันที่16กรกฎาคม68เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพื่อคุณแม่ฝันเห็นเลขอีก ครับเดี๋ยวรอเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
ครับ
ฝันอยู่แต่ว่ามันสิ แล้วแต่สิตีเอาละเนาะเพราะว่าแม่ก็ตีใส่โต๊ะอัน8อัน9อุ่น98อัน5นั่นละเนาะ
ครับครับ ครับ985อันนี้คือฝันเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ครับ โชคดีเฮงๆปังๆครับแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนาะแม่
ค่ะ
ครับสำหรับคุณแม่บังอรเองครับคุณแม่ก็เล่าจากความฝันจริงๆของคุณแม่ครับแล้วก็ตีตัวเลขตามความเข้าใจของคุณแม่ครับ
ค่ะบ่เคยเล่นเลขดอก
ครับ
มาเล่นเลขคือว่า06วันหันละ
ถ้า อ๋อเริ่มเรียน
กำลังเริ่ม
ตั้งแต่ผมมาเฮ็ดคลิปก็เริ่มเรียนเลย
แม่น
แต่ก่อนนั้นคุณแม่บอกว่าเวลาฝัน
บ่เคยเล่น
บ่เล่นแต่เว้าสู่คนอื่นฟังเนาะ
ค่ะ บ่เคยเว้า
บ่เว้าบ่แม่
ฝันแล้วก็แล้วเลยบ่ได้เคยเว้า
อ๋อถ้ามีคนถามนี่บอกอยู่ บอกบ่
บ่เคยเว้าผู้ใดฟังจักเทื่อเด้ฝันก็สร้างแล้วๆไปมันลืมนะ
อ๋อครับครับ
ไม่ลืมไว้
อืม
บ่ได้คิดไว้ว่าฝันจังซั่นจังซี่บ่ได้คิด
ครับครับ
เพราะว่ามันคือฝันก็คือฝันนั่นล่ะ
ครับแต่แม่นอยู่เป็นบ่ครับแม่
<laughs> โอ้คือกันละ
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับ
<laughs> จ้า
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับขอบคุณคุณแม่บังอรด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้
สาธุคร
อ สาธั
บ
ุ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงด้วย <laughs>